กลับมา The People Show ในช่วงนี้ผมพาทุกท่านไปบุกบ้านอาจารย์สุทางลัดเศรษฐียุค 5G จำได้ไหม
จำได
ที่อาจารย์สุแกมาดูตัวเลขในรายการของเรานะฮะคือบ้านแกเนี่ยสวยมากสวยไม่สวยอะใช้ถ่ายละครอะ
้ ค่ะ อืม โอ้โฮ
แล้วผมบุกไปถามเลยนะว่าตัวเลขคู่ไหนถ้าคนค้าขายออนไลน์ควรจะใช้เพราะใช้แล้วขายดี
ค่ะอืม
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
เอ้ย
ว้าวตอนนี้ผมมาถึงบ้านของอาจารย์สุ ทางลัดเศรษฐียุค 5G แล้วครับนี่บ้านสวยมากใหญ่มากรถก็เยอะมากด้วยโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมอาจารย์สุมาแล้ว
ค่ะสวัสดี
อาจารย์ นี่คือธุรกิจหนึ่งของอาจารย์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราทำรถมือสองมานานแล้วค่ะร่วม20ปีค่ะก็คัดของสวยๆมาเสมอ
ก็คือ มีทั้งรถยุโรปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะมินิจะเบนซ์บีเอ็มมีหมด
มีหมดค่ะมีหมดค่ะ
ใช่ไหมฮะเราผมเข้าไปดู รถเพิ่มเติมได้
ได้ค่ะได้ค่ะจะมีเพจค่ะ
ครับ
ค่ะ
รถบ้านกันธนา
รถบ้านกันธนาค่ะใน Facebook นะคะค่ะ
โอ้ทำมากี่ปีแล้วนะอาจารย์
โอ้20กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อรถบ้านนี่ก็ทำมา20 กว่าปีแล้ว
ใช่ใช่20กว่าปีแล้วค่ะทำมาเมื่อก่อนที่แรกก็ทำมาตรงแยกห้วยขวางจนเดี๋ยวนี้เขาก็จะไปเปลี่ยนไปเป็นรถไฟฟ้าค่ะมาเหนื่อยๆเชิญเข้าในบ้านก่อนดีกว่านะคะโอเคค่ะ
โอเคครับโอ้โห บ้านใหญ่มากอาจารย์
ค่ะ
บ้านใหญ่สวยมาก
ค่ะ
โอ้โหเห็นว่าบ้านเนี่ยใช้ถ่ายละครด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะหลายเรื่องเลยค่ะเมื่อก่อนเป็นบ้านเรื่องพัชรมนตราเป็นบ้านของพี่เวียนะเรื่องสุดท้ายเนี่ย
10 กว่าปีได้ไหมฮะบ้านหลังนี้
18 ปี
โอ้โหแต่
อยู่ที่นี่มา18 ปีนะคะย่างปีที่19
เห็นมีอุปกรณ์ไลฟ์สด
เออใช่ตรงนี้ก็จะนั่งทำงานแต่ไลฟ์สดก็จะห้องนู้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้ห้องนู้นเพราะว่าเขาจะมีภาพอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คนดูได้เห็นภาพสวยๆเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
ไหนขอดูจุดที่ไลฟ์สดหน่อยปกติเห็นแต่ผ่านจอมือถือ
ทุกวันเสาร์เป็นแฟนเราก็จะจำได้ค่ะมุมนี้เราก็จะคุยกันทุกวันเสาร์นะคะคืนวันเสาร์3 ทุ่มค่ะ
ปกติอาจารย์ไลฟ์สดนานไหม
ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่งใครมีเบอร์มีอะไรอยากให้อาจารย์ทำนายก็ส่งเข้ามาได้รอติดตามตอน3 ทุ่มวันเสาร์
มาถึงบ้านอาจารย์สุทั้งทีครับขอความรู้อาจารย์หน่อยครับเพราะว่าบางทีผมยังงีงๆอยู่
ได้ค่ะ ค่ะยินด อ่า
ว่าเวลาถ้าเราพูดถึงศาสตร์ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
เราดูเลขคู่ที่ดีหรือว่าต้องไปเอาตัวเลขมาบวกกันแล้วได้ผลที่ดีอะครับอาจารย์
ไม่เกี่ยวค่ะเวลาอยากถามว่าเวลาคุณโทรหาเพื่อนหรือโทรหาใครคุณกดเลขผลรวมหรือกดเลขเบอร์โทรคะ
เรากดเบอร์โทรนะ
เออใช่ผลรวมไม่เกี่ยวเลย
เพราะ อย่างนี้คนเข้าใจผิดกันเยอะเลยฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้าใจผิดกันเยอะ
ใช่ไหมครับ ถ้าอาจารย์สุแนะนำก็คือจะให้ดูคู่ที่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเลขดาวที่ดีคือเวลาอยู่ใกล้กันเนี่ยเขาต้องส่งผลมีพลังดาวดีๆให้เรานะคะถ้าเราอยากได้อะไร รุนแรงหมายถึงว่าอยากได้เงินเยอะๆก็จำเป็นจะต้อง3ตัวหน้าค่ะ
เออเออเออ ครับ อ๋อ
ไม่นับ 089 081 ไม่เกี่ยวนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
3ตัวหน้าสมมุติยกตัวอย่างคุณอยากได้เลขที่แบบมีเสน่ห์มากมีเงินก้อนใหญ่เข้ามายกตัวอย่างคือเลขหงเจ้าเสน่ห์คือ823แล้วก็824ค่ะ
ครับ สลับกันได้ไหมฮะหรือว่าต้อง823และ824เลย
อย่างนี้จะดีกว่าค่ะเพราะสลับเนี่ยบางครั้งความหมายก็เปลี่ยนถ้า8มาคู่กับ3คุณจะกลายเป็นคนใจร้อนและอุปสรรคเยอะมากในชีวิตแต่ถ้า 823มันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณเสมอความมีเสน่ห์ของคุณดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณเสมอค่ะค่ะ
อื ม ครับ เออ คำว่าเสน่ห์ในที่นี้หมายถึงว่าเสน่หาหรือว่าเสน่ห์ที่อยากจะเอาเงินไปให้เขาไปอุดหนุนเขาอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้เสน่หาเนี่ยคือ2 3 2 3คือเสน่ห์อยากเข้าใกล้อยากสัมผัสอยากให้ทุกอย่างด้วยความเสน่หา
อืม
กับ824คนละอารมณ์กันนะคะ
ครับ
824 24คือเลขเมตตามหานิยมผู้ใหญ่เห็นก็เด็กคนนี้น่ารักนะก็อยากช่วยอยากอะไรอย่างเงี้ยมันอีกอารมณ์หนึ่ง
อืมครับส่วนใหญ่คนที่มาปรึกษากับอาจารย์สุ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเรื่องเงินเรื่องเสน่ห์เรื่องความรักหรือยังไงฮะอาจารย์
ส่วนใหญ่อยากจะได้เงินเยอะๆค่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะได้แบบวันที่โชคดีคือวันที่1และวันที่16 <laughs> เยอะมากค่ะเยอะค่ะ
<laughs> อันนี้ก็มีผลเหมือนกัน
มีผลเหมือนกันค่ะเราก็จะมีเลขที่พลังดาวที่สามารถดึงดูดความโชคดีเข้ามาค่ะ
โชคลาภพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะก็จะเป็น39และ93ค่ะถ้าใช้ขึ้นต้นนำหน้ายิ่งดีใหญ่เลยค่ะ
เลขอะไรอาจารย์ แต่ถ้าสมมุติเราหาไม่ได้แล้วมันไปอยู่หลังๆ4ตัวท้ายอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็อาจจะมาช้าหน่อยค่ะ
อ๋อถ้าคุณต้องการหวังผลแบบชั
<laughs> ใช
วร์ๆเร็วๆเลยต้องอยู่3ตัวหน้า
่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ดึงดูดมาเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับมีคนที่เจ็บป่วย
ค่ะ
สุขภาพไม่ดีแล้วตัวเลขจะไปเสริมทำให้สุขภาพดีขึ้นจังหวะชีวิตไปเจอหมอดีเจอยาดีอะไรแบบนี้มีไหมฮะ
อ่ะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะมีผลถ้าคุณมีเลข0ในเบอร์โทรมีโอกาสป่วยแน่นอนนะคะ 80-90% ค่ะป่วยแน่นอนแต่ถ้ามีเลขดีเนี่ยยกตัวอย่างเช่นสุขภาพดีเลข59เหมาะกับเบอร์ของผู้ใหญ่มากนะคะ
5995ได้ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเป็นเลขที่สงบนิ่งสมบูรณ์พูนสุขมีทุกอย่างคือเขามีชีวิตค่อนข้างโอเคมั่นคงแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาจะไม่โลดโผนนะคะคนมีเลข59เนี่ยถามว่าดีไหมดีมากแต่ว่าเขาก็จะไม่อาจจะไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะอยู่สบายๆก็จะนิ่งๆสงบนิ่ง
อืม อืม อ๋อ เขาเรียกเก็บกินแล้ว <laughs> ครับ
<laughs> ใช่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 ค่ะ
คนที่อยากจะสมหวังในความรัก
มีต้อง double อาจารย์ก็จะจัดให้
ครับ
2324
2 3 2 4ต้องมีทั้งหมดเลยไหมครับ
ถ้าผสมกันยิ่งเยอะ
โอ
จะส้มหวังค่ะแล้วก็ถ้าดึงดูดความรักแบบรุนแรงต้องเลขน้ำมันพราย
โหฟังดูขนลุกยังไม่รู้อาจารย์
ต้องเลขน้ำมันพรายใช่ใช่เลขน้ำมันพรายจริงๆค่ะ236นี่บอกนะความลับ
<laughs>
<laughs> 236 236
แล้วจะตีกันไหมอ่ะ
ไม่เขาก็จะดึง <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่แบบว่าต้องใช้วิจารณญาณนะคะเวลาใช้ก็ต้องระวังตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้อง
ต้องบริหาร
ใช่ต้องบริหารแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะดึงดูดเสน่ห์เข้ามาเยอะมาก
อืม เอออย่างท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็ถ้ายังไม่เคยศึกษาเรื่องของศาสตร์ตัวเลขโทรมาถามอาจารย์ก่อนได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่าเอ๊ะอย่างเลขผมเนี่ยผมขึ้นต้นนะ3ตัวหลังจากที่08อะไรไปแล้ว
ค่ะค่ะ
372อย่างเงี้ย
372อู้37คุณต้องระวังนะคะ37ระวังอุบัติเหตุผ่าตัดค่ะเลข72 เนี่ยคือเลขที่มีภาระหนี้สินและ
เออ โอ้
หาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยพอใช้บางครั้งไม่มีภาระหนี้สินกับสถาบันการเงินอาจจะต้องดูแลคนรอบๆตัวหรือเวลาหามาเท่าไหร่ก็ใช้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอสักทีไม่มีเงินเหลือเก็บอะค่ะมันเป็นเลขที่ไม่มีเงินเหลือเก็บ
ครับ อืม โอ้ อยากจะให้อาจารย์เล่าประสบการณ์เพราะว่าผมเคยได้ยินว่าเบอร์มังกร
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มีไหมเบอร์มังกร
มีค่ะเบอร์มังกรก็ต้องมีเลข789นำค่ะ78คือเป็นเลขที่ดึงดูดการเงินแบบแน่นๆเข้ามานะคะ89จะมีอำนาจบารมีบริหารงานเก่งมากลูกน้องรัก
อืม
ใจดีใจใหญ่แต่เจ้าระเบียบหน่อยนะคะแต่เงินก้อนใหญ่เข้ามาคุณจะได้ทั้งเงิน
อืม
ทั้งอำนาจบารมีเข้ามาในชีวิตค่ะ
ครับ
รวยแน่นอนค่ะสมมุติว่าใครกำลังคบกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะแอบดูเบอร์เขาเลยนะคะ
อืมอืม
ถ้าถือ 789นี่ชัวร์เลยค่ะ
<laughs> คือไม่ธรรมดาแน่
ไม่ธรรมดาค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้า
เขาเป็นคนพิเศษแน่นอน
มีแบบบังเอิญไหมครับว่า
ค่ะ
ไปจับพลัดจับผลูได้เลข3ตัวหน้ามา789อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท้องตลาดส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีละ
ไม่ค่อยมีค่ะส่วนใหญ่ถ้า789 789เขาดึงดูดเงินก้อนใหญ่แล้วก็อำนาจบารมีใช่ไหมคะแต่ถ้าเลขที่ตามหลังไม่ดีมันก็คือกลับด้านนะคะ
อืม อืม เอ้า
แทนที่คุณจะได้ก้อนใหญ่คุณก็เสียเงินก้อนใหญ่ออกไปอีกเงี้ยค่ะเลขที่ดีนะคะ
อืมอาจารย์มีไหม
ค่ะ มีค่ะอ่ะยกตัวอย่างอ่ะ
เออ เดี๋ยวฮะอาจารย์ที่เขียน87 1,870,000 นี่คือ
ใช่ค่ะ ราคาขายค่ะ
ราคาของเบอร์โทรศัพท์นี้เหรอฮะ
เบอร์มังกรค่ะ
อ๋อนี่เบอร์มังกร
มีหลายๆคนบอกว่าเลขมงคลจะไม่มีเลขสวยใช่ไหมคะแต่ซื้อเบอร์จากที่นี่สวยด้วยและดีด้วยค่ะอย่างอันนี้
ครับ ขึ้นต้นด้วย
789 7878ค่ะมีแต่เงินเยอะมาก
โอ้ยเลขสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่เงินมหาศาลเลยค่ะใช้เลขนี้ดิฉันรับรองว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนค่ะ
แล้วจำเป็นต้องบารมีถึงไหมอาจารย์สุ
เลขนี้นะคะเขาจะส่งผลให้เรามีบารมีและก็มีเงินค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณไม่มีบารมีคุณใช้แล้วเขาจะส่งผลให้คุณค่ะหลังจาก3เดือน
อืม อืมอืม ครับ
ค่ะ คุณจะเห็นว่าทุกอย่างจะปรับเปลี่ยนดีขึ้นเรื่อยๆค่ะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับอาจารย์ผมคงไม่มีปัญญาไปซื้อ 1,870,000นะอาจารย์แต่อยากเอาแบบงานไม่มีอุปสรรคงานเข้าเยอะๆแล้วราคาแบบสบายกระเป๋าหน่อยมีไหมอาจารย์
ค่ะ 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 มีค่ะอาจารย์ของอาจารย์เริ่มต้นอยู่ที่ 999 บาท คุณอยากได้เลขแบบไหนแจ้งได้เลยค่ะ
ครับ
อาจารย์จัดให้เฉพาะบุคคลนะคะ บางคนอยากได้เลขที่วันที่
อ๋อ
1 กับวันที่ 16 เนี่ยโชคดีแน่นอนก็จัดให้ได้
เออๆ
อยากมีเสน่ห์มากก็จัดให้ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากขายของออนไลน์ก็ได้นะคะ
อืม อืมๆๆ
อาจารย์มีเลขขายของออนไลน์ค่ะ
9,999 บาทเอาล่ะครับท่านผู้ชมแหมฟังแบบนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะใช่ ยินดีค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะค่ะ
ถ้าอย่างวันนี้แฟนรายการ The People Show ดูแล้วอยากจะปรึกษาอาจารย์
ติดต่อมาได้ที่เพจทางลัดเศรษฐียุค 5G ใน Facebook นะคะ หรือโทรมาที่ 0932287878 นะคะ จะมีแอดมินคอยต้อนรับคุณอยู่นะคะที่ไลฟ์สดก็ไลฟ์จากที่บ้านนี่แหละค่ะไม่ได้อยู่ที่ไหนทุกวันเสาร์นะคะ
เลยครับ อืม
ไลฟ์สดทุกวันเสาร์ค่ะ 3 ทุ่มค่ะ
ครับอาจารย์ก็จะดูเบอร์ของเราให้ใช่ไหมฮะแล้วก็ถามว่าเราต้องการแบบไหนปัญหาอยู่ตรงไหน
ได้ค่ะค่ะ ใช่ให้เหมาะสมกับอาชีพนะคะค่ะ
อืม ครับแล้วก็มีเบอร์ให้ด้วย
มีค่ะ
นี
จัดไว้ให้เลย
่
สวยสวยสวยด้วยและดีด้วยค่ะ
เออผมชอบตรงนี้อะครับ <chuckles> ครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุนะครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ